วันที่ 4 สิงหาคม 2568 นี้ แคมโบจะมีจุดอ่อนในการเจรจาด้านใดบ้าง ที่พยายามปกปิดเอาไว้ จุดอ่อนหลักจากอิทธิพลพุธฉากอาทิตย์คือ 1. การสื่อสารที่ขัดแย้งกับเจตนาที่แท้จริง วาระซ่อนเร้นเยอะเกินไปจะพูดผิด พูดถูกขัดแย้งในตัวเองไปหมด อาจเพราะต้องการปกป้องอัตตาหรือเพราะไม่สามารถเรียบเรียงความคิดให้เป็นคำพูดที่ชัดเจนได้ 2. การปกป้องอัตตาที่มากเกินไป แคมโบมีโอกาสปรี๊ดแตกง่าย เพราะรู้สึกว่าตนเองถูกคุกคามหรือถูกดูหมิ่น ศักดิ์ศรีทำให้มีแนวโน้มที่จะปกป้องอัตตาของตนเองมากเกินไปจนกลายเป็นความไม่ยืดหยุ่น และไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เราโจมตีได้เลยจังหวะนี้ทำให้แคมโบรู้สึกถูกลดทอนความสำคัญเพื่อกระตุ้นให้แสดงท่าทีที่ไม่เป็นมืออาชีพออกมา 3. การตัดสินใจที่ผิดพลาดจากการขาดข้อมูล แคมโบติดนิสัยใช้ข้อมูลเท็จ อาจจะทำให้ข้อมูลไม่ดีพอในโต๊ะเจรจา ความคิดของแคมโบภายใต้อิทธิพลนี้อาจจะสับสนและไม่ชัดเจน ทำให้ตัดสินใจโดยอิงกับอารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวมากกว่าข้อเท็จจริง นี่คือจุดอ่อนของคนชอบพูดโกหกทุบได้ก็ทุบบนโต๊ะเจรจา 4. ความล้มเหลวในการสร้างความสัมพันธ์ แคมโบมีโอกาสที่จะสูญเสียพันธมิตรเพราะวันนั้นมี การสื่อสารที่ผิดเพี้ยนและเน้นอัตตาของตนเองทำให้ยากที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่เจรจาหรือพันธมิตร ไทยขึ้นชื่อเรื่องการทูตแบบสยามอย่างไรเสียสิ่งนี้คืออาวุธที่ดีที่สุดคือเสน่ห์ในการเจรจาและชิงพันธมิตรออกมาจากฝ่ายตรงข้าม